มันคือ
คือจั่งไข่อั่นไข่นำบ้านไข่อันนั้น
ขอบคุณสารถี
สวัสดีครับ เจอกัน
เอ่อผู้จัดการออมแอม ขับรถดีมากเลย
ครับ กินข้าวครับวันนี้
หิวยังหิวยัง
หิวแล้วครับ
เหรอ
ตื่นมาก็หิวไม่ใช่
<laughs>
ขับรถมาถึงก็หิวเลย
หิวเลย โอเคครับ ตามสบายครับ
ครับ วันนี้กินแบบว่า
อืม
บรรยากาศ
มา
โอ้
นั่งลง
หนาว
อืม
เรา
นี่บรรยากาศดีมาก
ตั้งแต่เราตามสภาพเลยเพราะเราขับรถมาเยี่ยงยังไม่เห็นร้านข้าวต้มข้าวต้มต้มเลือดหมูเลือดหมูเลย
อืม ไม่ไม่เรากินกินของที่มันมีให้มันหมดหน่อย
เรากินแบบเนี้ย ใช่
จะได้
อร่อยของแม่อร่อยมากเลย เมื่อคืนกินยังไม่จุใจเลย
อืม
อันนี้อะไรคะ
ๆเนี่ย
ไข่เขาแบบใดดอก
ท้องอืด
หมู
ไข่ข้าวแบบไข่ข้าว
ปากดีก็กินได้ตลอดนะปามี่
อืม
ปากไม่ดีก็ซื้อกินเอาเอง
เออ
ไอ้มดนั่นแหละ
อืมไข่ข้าว
อืมเจียวเจียวเจียวอืม
ไข่เต่าไม่ใช่ไข่ ไม่ใช่ไข่อะไรไข่ลูก
คือบางตัวที่เป็นเป็นตัวไหม
มันคือไข่ที่เป็นตัวใช่ไหมใช่ไหม
อืม
บ้านเขาเรียกไข่ลูก
ใช่ใช่
ขนาดส้มยังอร่อยเลยอ่ะ
ไข่ข้าว มันก็คือไข่ห้างหังนะ
มันเหมือนไข่ห้างๆจริง
อืม ก็กินกิน
แม่น
ไข่ห้าง
ไข่เขาคือไข่มันบ่ฟัก
อืม
เออ มันก็จะเป็นแบบสุกๆหน่อย
อืม
มันไม่ฟักคือถ้าแม่รีบเอามากินมันจะเน่า
อืมก็เป็นไข่เน่า
ก็เลยกลายเป็นไข่เน่าไปเลยใช่ไหม
แม่นครับ
ดูซิอันนี้คืออะไรนะ
แล้วไปกินอะไรตรงไหนมันเนี่ย มันออกจมูกเนี่ย
อันนี้ดิบ
มันก็อร่อยอยู่
มันเหมือนกับว่าเป็นไข่ไก่บ้านไหม
อืม
มันเลยเป็นจั่งซี้
ไข่ไข่บ้านไข่ไข่บ้าน
ดิบครับอะไรไหม
ตอนนี้ยังหลับอยู่
ไข่ที่เขาบ่ค่อยคัดขายแม่นบ่
แม่นครับ
ยังไม่ตื่นเหรอ
ไม่ตื่นหรือว่าขาหิวอืม
มาครับ อืม
อ่ะจับแป๊บที่
อืม อืม
ถ่ายคนอื่น
อืม
มาเด้อพี่น้องกินข้าวค่ะ
ข้างหน่อยดิ
รายการอะไรเนี่ย
รายการกินอาหารบ้านๆ
กินแหละ
ผมงัว
อาหารแม่ฮักน้องปาล์มมี่ แล้วก็น้องขวัญ
อืม
แม่เลาเฮ็ดมาให้สองตะกร้าพู้น
อืมก็บอกไง
เดี๋ยวมาให้คนตัด
สอง
อืม
ละตะกร้าพร้อมเด้
ชุดสามชุดพู้นน่ะ
เดี๋ยวมาคนจะตะกาว
พู้นน่ะเลาเฮ็ดเฮ็ดเทิงให้คนเทิงเบิดตะกร้าพร้อม
อันแนวกินเบิดอยู่แม่แต่ว่าข้าวบ่บกนั่นน่ะ มันเย็นหลายบ่มีคนจกข้าว
เมื่อคืนนี้แซ่บอยู่แม่ แต่ว่าหนูอืดท้องหนูกิน
อืมมันมันกินหลายไปอย่างเงี้ยมันเออ
อันนี้เนื้อหรือหรือเนื้ออะไร
แต่ว่ามื้อนี้หนู
อืมอืมไป
เนื้อครับ
หนูกินได้
นี่
อัน
หลาย
นี่
นี้หมู
เนื้อมา
ผมจะ เอาเหรอ คนละ
อืม
เพราะว่าเมื่อคืนหนูหิวมาก
อันเหรอ
อร่อยมากทุกอย่างเลยแม่
เดี๋ยวผมดูให้ก่อน มันมีห่อที่ผมแกะแล้วนะ
แตงก็หวานหวาน
ไม่อยากเอาให้ เอาอันที่มันไม่แกะ
ออมแอมนั่งกินแตงผู้เดียว
อันไหน
แตงแซ่บแตงหวานเพิ่นปอกแตงมาให้เรียบร้อย
มีแมงมันด้วยนี่
บอกมาก่อน
อืม
แล้วมีแมงมันด้วยนะแมงมัน
หายากมาก
แต่ตอนนี้อันเดียวเหรอเราฝากมาถึงเลย
สู่สายใยไม่เคยได้ยินว่าแมงมันเป็นยังไงอะเพิ่งเห็นนี่แหละ
จากความจริงกับปัง
อืม
จนยังไม่คือ
เคยกินแต่ตั๊กแตน
มากิน โอ้
<laughs> มากินข้าวพ่น
มากินข้าว
ตับมา
ก่อนนอนทุกวันเนาะ
อืม
มันต้องมีแนวแบบเห็นนอนแซ่บไหม
กินเบียร์เป็นน้ำเลยอ่ะผมอยากกินได้จัง
นะเนี่ยเอา
เอาพ้นมา
ครับ อันนี้บรรยากาศโคตรดีบอกเลย
อืม
หนูว่าก็คงจะมีอยู่ไม่มากหรอกรีสอร์ทแถวนี้หนูดูแล้ว
พ้นสรุปไปเวชบูรณ์จักมือสามมือสามคืน
ไปยัง
เลิศบ่ครับ
อืม
เอาเขาไปอันนั้นเด้
เจ็บเข้าผม
ก็หันดิ
ฮะ
มันไม่ใช่ห้องพัก
เขาไปอันงานนั่นของอันอิหยังก่อนนะเขายังยังก่อนมันซื้อหยังก่อน
เอ๊ะรถแห่เหรอ
รถที่ว่าหมูหันน่ะแหม
พญาโทนี่ โทนี่
อ๋อพญา
อ๋อ
เออลุงโทนี่น่ะ
โทนี่ อืม
สามสามคืนเลยเหรอ
อืม
รถแห่ใช่ไหม
แกจ้างสามคืน
พญาบ่เมาตอนนั้นพญาบ่ละใช่
ไป ไป
นี่ก็นอกลงถอด้วยกันเนี่ยนะ
เรียกหัว
ป้าหม้อขึ้นมาคักแท้
อืม
ไปอยู่หัวเนาะ
แม่นแล้วแล้วไหลตกหรือว่าแล้วแอบไปนอนอยู่หัน
ไม่ตอนแรกมันเป็นมันจะเป็นท่อใช่ไหมที่นั่ง
เออ
แกก็ว่านั่งแกนั่งเล่นโทรศัพท์อย่างนั้นแหละ
อืม
แล้วแกก็กิ้งลงไปเลย
อืม
ใครอ่ะ
ภาพตัดต่อ
อ๋อ
โอ้ลุงโทนี่เนาะ
คุณโทนี่มั่ม
เราก็สิม่วนแห้งเนาะ
โคตรโหด
ลุงโทนี่มอม
โคตรอันตราย
น่ากลัวมากเลย
มันไม่สนุกเลยพี่สุมันเหนื่อย
เขาแบบบ้านเรื่องนี้เนาะอืม
กินถามมีได้เฮา
ข้าว
ร้านกับ
อืม
ร้านกับเขาวหายากแฮงโอ้ขอโทษครับ
ว่า
อืมเอาหยับเอากัน
มานั่งมานั่งเลย
เฮ้ย
ก่อนเลยครับก่อนเลย
ยังไม่มา
หยับเอากันหยับเอากันนะนะ
ตรงนี้มันมีงานก่อนหน้านี้อะที่เรา
อะไร
ทะลุไปนู้น
เราเคยมาเล่นไหม
อันนี้เลิกเลิกกี่
อะไร
ไม่มั้งคือเหมือนเดิม
นี่ตีห้าครับ
ตีห้าครับ
อืม
อืมเพราะพรุ่งนี้เดินทางไกลไง
มูจักแต่แม่งจีซ่อนกินแมงมันกันเด้อ
โอ้ สองร้อย
สองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบ
สองร้อยห้า
ห้าสี่ห้าห้าสิบหกสิบเนี่ย
เนี่ย
ถ้าไปอีกเส้นจะมาสองร้อยสามสิบ
อร่อยมากเลย
ถ้ามันเป็นงานอีสานก็จะปกติอยู่แต่ว่าอันนี้มันเป็นลงกรุงเทพเนาะมันต้องเล่นไวกว่าเดิม
แม่น
งานป่าช่วย
อืมกินให้หมดเลยจะได้อืม
อะไรอ่ะ
อืมกระเทียม
แกงหน่อไม้โคตรอร่อยอะ
อืม
เฮ็ดมาเทื่อเดียวลูกเต้าอิ่มเลยอะ
อืมบ่อืด
สองครับ
เป็นสองคาบแต่เมื่อคืนล่ะ
เนี่ยพอผมก็
เมื่อคืนได้ยินคนจ่มหิวข้าว
ตอนนี้มันหนาว พอเข้ากรุงเทพแล้วมันไม่หนาว
ป๊าด ปานแช่แข็งเลยเนาะ
อืม
อากาศเย็น
ไปฮะ
มันใช่เหรอ
ดีนะนะแล้วกินกับเย็นเบิดแต่ข้อดีคือแนวกินบ่บูด
แม่น
ถามว่าไปแล้วเดะนี่ อืม แกงหน่อไม้
ค่ะ
แม่นแต่หน้าร้อนไปแล้ว
ไข่บ่เป็นตากินเลยน่ะ
ไม่กินแล้วพี่
บางลูก
มันก็โอเคนะอันนี้ก็โอเค
อืม
แต่ให้บางคนเป็นกับแกล้มได้อยู่
กินได้อยู่ ไม่
ผม
ไข่
ต้องติดหรอก
มักกิน อั่น ไข่ข้าวที่มันเป็นของไข่ที่มันเป็นไข่ไก่บ้านไหม
ทรงเครื่องบ่
พี่แอมอันนี้อร่อย
ที่บ่ที่มันบ่แม่นไข่ไก่บ้านมัน
แกงหน่อไม้
อืม
มันเหมือนเขา เขาตั้งทำให้มันเป็นไข่แบบนั้นนะ งั้นจะกินได้ อันนี้ไข่ไก่บ้านมันจะเหมือนมีกลิ่นเนี่ย ผู้เฒ่าอยู่บ้านมักจะรู้จัก
ไม่เอาไม่ไม่ไม่กินไม่เป็น
มันกินไม่เป็น
จักบาทนี่หมด
ยี่สิบบาท ได้ห้าลูก
ลูกละสี่บาทเขาขายถูกอยู่
อืม
อืม
บ่แพงเลยอะ
ไม่แพง แต่ผม ถ้าเป็นไข่แบบว่าที่เขาปิ้งแบบ
มันไม่เป็นเนื้อหรอกเอาเนื้อออกมาหน่อยอันหนึ่ง
ไอ้นั่นที่เป็นไข่ขาวๆนะโอเคนะ
ไป
ยังกินได้อยู่
ใช่ใช่ครับผม
แกะเนื้อหน่อยอันหนึ่ง
อันนั้นผมกิน
อันหนึ่งหมู
เป็นไร
อันนี้เนื้อใช่ไหม
ทำไมหมูมีดิบ
เนื้อเนื้อครับ อันนี้เนื้อแห้ง
ทำไมมีหมูดิบ
ไม่เห็นเหมือนมีปลาหมึก
นี่ดิหมูนี่ตัวนี้
เนี่ยหมูนี่ไง
ตากแดดอย่างเดียว
ไม่หนูหาปลาหมึก
พอ
ของเธอเป็นหมูเบิดติ
แม่นกูเส้นหมู
ดูปลาหมึกข้างนอก
แสดงว่านี่แม่ตั้งเฮ็ดมาให้
วันนี้วันนี้อ้อมมาส่งไหมครับ
เออเนื้อนี่
บ่ อั่น อันเนื้อนี่คือสั่งแม่บอกว่าแม่ อั่น
พี่ขวัญ
เพราะว่า อั่น ผมบ่กินหมูดิบ
อืม
พอวันนี้พี่ออมมาส่วงไหม
โอ๊ย ผมดีใจแรง
ไข่นะ
โอ้หลายคนส่วงมากเลยนะ
อืม
คือมันทำอะไรมันก็ไม่ได้รีบไม่ได้แบบ พ กังวล
พี่เห็นโอ้ยส่วง
มันเหมือนชีวิตกลับมาใช้ชีวิตปกติอะไรแบบเนี้ย
โอเคครับ แฟนคลับ FC ขอบคุณมากเข้ามาดูคลิปนี้ครับผม
นึกว่ามันเป็นอั่น
ขอบคุณอย่างยิ่งครับผม
เนื้อคือกันเบิด
สวัสดีครับ
ตกใจพี่ก๊อ
อืม
น้องแอม
ฟขี่แซงผมตอนไหน
นะครับผม ทุกคนนะครับสวัสดีครับ
เขาขี่แซงพี่ตอนไหนไม่รู้
สวัสดีครับ
พี่ไปจอดพี่จอดตามพี่.